สวัสดีค่ะทุกคน ที่เห็นนี่คือเตรียมเครื่องปรุง จะทำเป็นอาหารกล่องให้สามีนะคะ ว่างๆก็เลยต้องทำอะไรไว้ให้แกแล้วล่ะ เผื่อจะง่ายในการกิน เราก็ไม่ต้องมาทำหลายๆครั้ง แกอยากกินก็เก็บเข้ามาอุ่นเลยค่ะ อาหารกล่องค่ะทำไว้ เพราะอาทิตย์หน้าเริ่มทำงานแล้วค่ะ หลังจากลาป่วยมา2 เดือน ก็รอหมออีกทีหนึ่ง นัดคุยกับหมอพรุ่งนี้ว่าเขาจะผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ถ้าผ่าตัดเร็วก็จะได้พักร้อนต่อค่ะ แต่ปกติเขาก็ว่างช่วงระยะประมาณ6 เดือนนะคะ เราก็จะได้กลับไปทำงาน เลยทำอาหารเป็นกล่องไว้ให้คุณสามี ต่างคนต่างทำงานแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรให้แกค่ะ แกก็จะทำของแกเอง สวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็จะแพ็คใส่กล่องไว้ ก็จะเป็นอาหารกล่องค่ะ ก็ไม่ต้องทำอาหารทุกวัน ช่วงต่างคนต่างทำงานก็อยากกินอะไรก็หากินเองค่ะ บ้านนี้อเมริกันแชร์ทุกอย่าง ตามฐานเงินเดือนของแต่ละคน สองตายายค่ะ เมื่อกี้นี้ไฟดับค่ะ สองครั้ง ดีที่จุดเทียนไว้ก็เลยไม่ได้มืด ถ้าวันหนึ่งไม่มีไฟสักวันเนาะ มันคงจะโอลหม่านไปหมดอะ เมื่อกี้นี้มืดสนิท ดีนะที่เรามีเทียน ตั้งเป็นเวลาไว้เนี่ย เรามีอยู่หลายจุดเลย ตรงนี้เราก็มีเทียน ที่ใช้ด้วยแบตเตอรี่ ก็ยังมีแสงสว่างไม่ได้มืดมาก ครัวเราก็มี <laughs> ใช้แบตเตอรี่ เราตั้งเวลาไว้นะคะ 8 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมง มันก็เลยให้ช่วงที่ไฟดับมันก็ไม่มืด จะเตรียมใส่กล่องไว้ค่ะ กล่องนี้ก็ใส่กินพอดีกินแต่ละมื้อนะคะ คิดดูนะคะ ช่วงเดือนนี้มันจะมืดทั้งวันทั้งคืน ยิ่งมาไฟดับอีก บอกแฟนแล้วว่าต้องซื้อเทียนมาไว้เยอะๆ เราไม่รู้ว่าไฟมันจะดับนานแค่ไหน <coughs> แต่เหมืองเขาก็คงมีไฟสำรองนะคะ ของเหมืองเขา เราก็ต้องหาเทียนมาแล้ว ดีซื้อเทียนมาเมื่อวานเนี่ย เยอะหน่อย ง่ายๆค่ะ ได้สี่กล่อง นางทานไปกล่องหนึ่ง อร่อยนะคะทุกคน อาหารฝรั่งง่ายๆ ชิมกับแกนิดหน่อยก็อร่อยค่ะ หน้าตานี่แบบน่าทานสุดๆนะคะ สีสวย ต้องเขียนวันที่ไว้ด้วยนะคะ เวลาทำอาหารกล่อง ดับเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ ไฟดับเป็นครั้งที่สามค่ะ อันนี้คือเราใช้ตะเกียง ตะเกียงแคมปิ้งค่ะ เราชาร์จไฟไว้แล้ว <laughs> มืดสนิทค่ะ จุดเทียนรัวๆ มาดูค่ะ ไฟดับ <laughs> ก็จุดเทียนค่ะ อันนี้จุดเทียนนะคะ สามีนั่งดู อันนี้เป็นครัวค่ะ เราใช้ไฟ คัมปิ้งที่เราชาร์จไว้ อันนี้เป็นมุมใหม่ค่ะ เทียนจริงสอง เทียนปลอมหนึ่ง ไฟดับค่ะ ไฟดับ ดูค่ะ เดือน